สวัสดีครับ แฟนๆรายการช่องผมไม่ได้โม้ สำหรับคลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ลงถ่าย ในโหมด 4K นะครับ 4K 60 frame rate อาจจะมาทดสอบ นำคลิปนี้ไปลงทาง YouTube ว่าภาพและเสียง ที่เห็นเนี่ย มันชัดอย่างที่เขาคุยหรือเปล่านะ เวลาเราอัด 4K เนี่ยมันเป็นอย่างไร นี่ก็ ถ่ายด้วยกล้องมือถือ Samsung Galaxy S10 Plus นะ ก็ลองทดสอบดูว่า เวลาใช้ถ่ายภาพ 4K เนี่ย นะ มันเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้ก็มีเสียงแอร์มันดังมานะอาจจะมีเสียงรบกวน ยังไงก็ ทนฟังไว้แล้วกันนะ อันนี้ก็คือต้นพริกเนี่ยต้นพริกนะต้นพริก นี่คือสวนครัวของลุง ทางหน้านี้ก็เป็นต้นใบยะนาง กำลังเขียวเลยเนี่ยนี่ก็เป็นต้นฝรั่ง นะฝรั่งดูลูกเขานี่กำลังติดอยู่เนี่ยลูกเขา นะบนนู้นก็เป็นต้นใหญ่นะ ลูกกำลังเต็มต้นเลยนะครับนี่คือฝรั่งรัฐอาริโซนา สหรัฐอเมริกา นะ หลังจากนั้นก็มีพวก อะไร ตำลึงไม่ใช่ ผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งนะ ผักบุ้งครับ อันนี้ก็เป็น กระถินครับกระถินนะนี่ก็ผักบุ้งเหมือนกันเนี่ย อันนี้เป็นผักบุ้งจีนสั่งเมล็ดพันธุ์มาจากประเทศจีนครับเนี่ย นะ นี่ก็เป็น ใบเตย ใบเตยต้นนี้เพื่อนรู้ไหมครับว่าต้นนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย ผมซื้อมา30 ดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ ประมาณ900 บาทอ่ะโอ้ แพงครับแต่ที่นี่มันหายากเลยแพงครับตอนนี้กำลังออกยอดออกหน่อมาใหม่เนี่ย เดี๋ยวลุงก็จะขยายพันธุ์ ขายเอากำไรต่อไป <laughs> ขายเอาทุนคืน <laughs> ไม่ได้เอากำไรเอาทุนคืนก็พอละนะกำลังมียอดใหม่โผล่มาเห็นไหมครับเนี่ยนะ นี่คือใบเตยต้นละ900 บาท นะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ให้ฟรีๆยังไม่อยากได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยนะ แต่ที่นี่ไม่ได้ครับราคาแพงดังกระทองคำเลย นะอันนี้ก็เป็นต้นไอ้ มะละกอเพาะเอาไว้ในกระถางนี่นะ นี่คือตำลึงที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยพูดผิดนี่คือตำลึงเนี่ยปลูกไว้ในกระถางเนี่ย นี่ก็2 ปี 3 ปีแล้วเนี่ยปลูกไว้เนี่ยนะ เนี่ยมันก็ เนี่ย ขยายเครือเต็มไปหมดนู้ถึงนู้นนะครับนะ เนี่ยดูครับ นี่ก็เป็น ไอ้ต้นมะรุมนี่ผมก็ปลูกไว้ทั้งหมด ตอนนี้เหลือรอดชีวิตมาก็22ต้นนะปลูกไว้ นู่นนะรอบกำแพง22ต้น ได้ร่มได้เงาดีนักแลนะครับ อันนี้ก็มาดูตรงนี้ ทางหน้านี้ก็เป็นต้นไทรปลูกไว้ตอนแรกๆประมาณสัก2 คืบไม่ได้นะ ตอนนี้มันได้หลายคืบแล้วนะผมประมาณสัก2 วาเห็นจะได้นะตอนนี้ เนี่ย ก็เป็นร่มเป็นเงาให้พวกน้องๆอยู่ข้างๆข้างล่างเนี่ย มันจะมีต้นโป๊ยเซียนบ้างมีตำลึงบ้างเห็นไหมครับ นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น แคนะครับนี่คือแค กำลังงอกขึ้นมานะเพาะแคไว้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำการตัดต่อลง YouTube ดูว่า ถ่ายในระบบ 4K นี่ภาพ และเสียงเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเสียงนี้มันจะมีเสียงแอร์นะครับเสียงแอร์มันดังเข้ามานี่คือแอร์ลูกนี้ใช้ได้ทั้งบ้านเลยเปิดทั้งวันทั้งคืนไม่มีปิดครับ นะโอเคครับก็ขอบคุณขอบใจทุกๆคนนะครับที่ได้เข้ามาชมจนจบนะครับ